เงินมาหายมีนะ
สบายดีพี่น้องสบายดีเด้อสบายดีตอนเช้าๆเนาะ
สบายดีเด้อ
เออ ซอยเนื้องัวก็ใกล้สิแล้วแล้วซอยลาบพี่น้องเอ้ย
สบายดี
โอ้ยตอนตีสามเนาะเมื่อคืนนี่เออ
เบาๆเด้อพี่น้องเบา
คลิปสองคลิปสองเนาะพี่น้องเนาะให้เบิ่งบรรยากาศเนาะตอนนี้
ๆยังคือเก่าเด้อ
สบายดีนะพี่น้องโอ้
เออบ่าวดาวบ้านหน้าบ่าวนินเนาะ
สบายดีเด้อพี่น้อง
แต่บ่าวเทินไปเก็บผักติ้วนะไปเก็บผักติ้วกับบ่าวนอนมาสั่น
บ่าวนิน
เขียนกับบ่ถือเขาไปเบิ่งแน่
อะไรใครซื้อเป็นบ่าวนินทำไมเป็นบ่าว
เออเขียนบ่มีถือกเนาะบ่าวเทินเนาะแต่ละคลิปเนาะบ่ถือกจักคลิปเลย
บ่เวลาเขาเขียนมาถึงแต่ว่ามันมันแบบว่าภาพมัน
บ่าวกัปตันก็เขียนบ่ถือคือกันเนาะเพอบ่เป็นตัวไทย แต่สระน่ะถือกแน่นอนเนาะแต่ตัวสะกดจะบ่ถือกบ่ฮู้เนาะ สบายดีตอนนี้เขาปวดเท้าเนาะ
ไม่ยังลูกไม่ยัง
เขาปวดเท้าเพิ่นมาตั้งกองบุญเนาะมื้อนี้ ตอนนี้กำลังตั้งกองบุญพี่น้องเอ้ย อืม ปวดเท้าเด้นี่ปวดเท้า ถึงปวดเท้าถึงเป็นไอ้พ่อบ้านเด้อพี่น้องนี่อืม เปิด
สบายดีพี่น้อง
อืม
พร้อมที่จะตั้งกอง
มีพ่อใหญ่พ่อใหญ่พามเนาะ มีพ่อใหญ่พามแล้วก็พ่อเฒ่าเลิศอืมพ่อเฒ่าเฮานี่แหละ
แล้วพ่อมาก่อนทำน้ำเด้อน้ำอยาก
เห็ด เห็ดบุญเนาะ
น้ำอยากเอาแห้งเด้อ
นี่เด้อค่ะพี่ย่าง
นี่
น้ำอยากเอาแห้งเด้อ
มื่นตาแล้วมื่นตาแล้ว
อยากนมลูกอยากนม
อยากเอาแห้งเด้อ
มื่นตาแล้วหุ่นหานอนงามๆพี่น้อง
เออ
เน่ให้แล้วให้แล้วให้แล้ว
น้ำอยากนมแห้ง
นี่ก็เป็น ขนมเนาะพี่น้องไว้หับแขกหับผู้หับคนเนาะ แล้วก็เป็น น้ำหวานพี่น้องเอ้ย เป็นน้ำหวานเป็นเบียร์ไว้หับแขก เป็นข้าวปุ้นเนาะ เป็นข้าวปุ้นพี่น้องอ่าเป็นข้าวปุ้น ข้าวปุ้นแล้วก็แตงโมเนาะพี่น้องเนาะเป็นข้าวปุ้นเป็นแตงโม
เออเออมันย่านแม่แล้วแม่เสือดำซื้อยันกะทิแล้ว
เออถ้าเอาลงเขาไว้เดี๋ยว
เออ
เอาลงเขาไว้
ป่ามาอยู่ที่
เออเอาลงเขาไว้
นี่
น้องซุย ไอ้บิ้ง
สวัสดีพี่น้อง
เออกำลังไอ้ตักเข่าใส่กล่องไว้พี่น้องเอ้ย
จกเขา
เออจกเข่าตักเข่าเนาะโอ้ยบ่มีทับพี่ย่างแบบของลุงทานะมันจังบ่ติด
มี
ตักแกบตักแกบใส่
มีนั่นแหละเขาหักว่าเอา
ทับพี่ย่างตัวแบบป้าเราตักคายเข่านะ
มีได้นั่ง
เออมันจังบ่ฮ้อนมือ
บ่ได้ฮ้อนมือได้
ห้าตัวแบบนี้สบายกว่าเอามือจกแล้วก็หมัดโลด
อืม
จกปิ่นฝืบปิ่นฝืบโลด
เออ
นี่ยายเงึ้งว่าไงพี่น้องเอ้ย
อีตาม
เนี่ยเนี่ยเอาจกแบบแบบ
บ่แม่นยายเงึ้งเนาะน้องซุยเนาะยายเงึ้งคือแม่ใหญ่เพิ่น
เฮ้ย อันช่วยเรื่องบอกให้เงินใส่เต็มสุดมากพ่อได้หัว
เรามาอยู่แล้วมื้อนี้
เราจะใส่อยู่มันจักแล้ว บางที่อาจ ยายเงื้องอาจมีหมุกเต็มโตมาก
<laughs>
ได้เงินคือรวย ตะรวย
เจ้าอันยายสิใส่ท่องยองมานำมาจากเนาะ
เออ หมกหมกเบลโลหรือหมกอีหยังวะหรือหมกอีหยังวะ
มาอีอีนี่อะไรเนาะ
สีตายได้พี่น้องเอ้ย
อืม
อ่าเรา ไม่ไม่มุกแท้มุกปลอม
<laughs> บุญวาสนาเราได้แค่นี้แหละพี่น้องเอ้ยสำนีก็ดีบุญหัวเลยเนาะ
คันมุกแท้อ่านราคาเป็นราคาเป็นล้าน
ห่วยหมกเบลโลจักสิแม่นจักล้านเนาะ เห็นในข่าวนะนั่น
จังหมุกยังแหละคน
เบิดกินน้ำไอ้เก๊กห้วยเลยสิมากินแกนมะคุ้งอันนี้นะ นั่น
ได้ไล่มัน
เอาคนหมักใส่จะได้พี่น้องเอ้ย หมุกยังนะ
ใส่อยู่เฮือนบ่
โอ้เวลาผลประหารไปนี่ผลใส่โลด
เออ
ใส่จนเต็มเต็มถูกคนนั่นแหละ
<laughs>
จำจำมาลงลงตลอดวิโก้พี่น้องเอ้ยแต่งโตนะ
เออไอ้เพิ่นออกไปทางนอกแล้วเพิ่นบ่อายเพิ่นเข้ามาบ้านน้ำมงแล้วเพิ่นอายแล้วมีแต่คนหูจักเพิ่น <laughs>
จำมาลงแต่วิโก้อะไรพี่น้องเอ้ย
เออ เออ
เอ้ยหัวไหล
เพิ่นไปเพิ่นเพิ่นไปทางอื่นเพิ่นก็กล้าแต่งแล้วเนาะเพิ่นเต็มสุดแล้วเพิ่นมาบ้านน้ำมงแล้วเขาหูจักเพิ่นบ้านเพิ่นอายติ
แต่จะมาแห้งกิน โย่นายนี่คือแต่งโตขี้แมวเต็มกระโดง
เออ
ยังมันมาหั่นนะนะหั่นเหยื่อกระปุ่น เอามีดอันนั้นได้หั่นนั่นมีดอันนั้นนะดิ หั่นหั่นเนี้ยเหลือกระปุ่นนะ
ผักตีอยู่เนาะ ผักหญ้าขาคิงเฮา
หั่นแล้วแล้วก็
จัดผักนำเด้อ
เออเดี๋ยวเขายกเขาแล้วจะมาเขาจับ
มักเรียน อันนี้คือทีมงาน YouTube บ้าหรือว่ายูทูบเบอร์นั่นเองเนาะพี่น้อง อ่า
ตามมือพี่น้องเอ้ย
ฮะ
อยากลงได้ก็ลงคลิป
<laughs> ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อกัปตันสามสี่มื้อจึงลงคลิปหนึ่งเด้อพี่น้องอืม ตามชีวิตคนโสดเนาะวัยรุ่นเฮ้ย
คือแต่
ว่าตามมือแล้วยามใดบ่มีเงินก็บ่ลงยามใดมีเงิน
นี่ บ่เกี่ยวกับมีเงินหรือบ่มีนะมีเงินกับบ่ลงอืม บ่เกี่ยวนะเออว่าง่ายๆกับชีวิตวัยรุ่นเออ
มันมีก็ลงมันมีก็บ่ลง
บ่ว่าบ่เกี่ยวกับบ่เกี่ยวกับมีเงินหรือบ่มีเงินเด้เนี่ยนี่
ว่า ขี้ท่านก็บ่ลง
บ่แม่นว่าขี้คร้านเนาะพี่น้อง
บ่มีคลิปสิลงอ่ะ
บ่มีกิจสิลง
กันลงน่ะบ่ยาก
หาคอนเทนต์
ว้ายก่อนสิได้คลิปก็บ่แม่นสิบ่ธรรมดาเด้อพี่น้องต้องไปหาได้ของกระปอกกระปอมเนาะเออ
แมนสิได้เนาะ แต่ละคลิป
แม่นว่าย่างไปแล้วได้รู้ได้คลิปน่ะ เออ
มันก็บ่เป็นง่ายๆวะ เออบ่แม่นง่ายจะได้แต่ละคลิป
โอ้ย แต่เฮาขากอยู่ได้ไอ้ซ่องกินินเนี่ย แบบแย่ไม่แย่แล้วก็กินข้าวปลาเลยเออ คล้องแล้วก็ก้อยกินข้าวปลาเลยนี่โอ้ขากขาก
อยากตำแล้วก็ลงไปกินอยู่น้ำจังหน่อยสิขึ้นไปกินอยู่เทิงกงไม้
ขากได้เด็ดแนวนะ หักบกหักแนวหนึ่งเฮ้ย เดี๋ยวจึงไว้ก่อน
เอง
เอาว่าวได้บาดนี้
กินไปอัน มือ
เอาจวดจวด เสือเขาก็มีได้พี่น้องมื้อนี้เสือเขาก็มีมื้อแรงนี่เสือเสือออกลายได้มื้อแรงนี่ มื้อแรงนี่เสือลายมื้อแรงนี่
บัวจะเสื้อ
เฮ็ดหยังไงนะ บ่นางเฮ็ดหยังนางเจ้าเฮ็ดหยังนี่นะ
ไปเบิ่งดูนะหมอนะไปเบิ่งดู มันส้มเบิดแล้ว
ห้อย ไอ้พุทธเจ้าน่ะดูแลอะไร เก็บเจ้าน่ะ นี่พี่น้อง
เออเคยแก่
กัปตันน่ะมอบให้ผัวเจ้ไสแดกเนาะ กัปตันมอบให้ผัวเจ้ไสแดกเพราะว่าเจ้ผัวเจ้ไสแดกนี่เคยเคยแก่พี่น้องเอ้ยว่าเคยใหญ่ก็บ่ถือเนาะ
บ่เยอะเคยแก่บ่เยอะเคยแก่ผมมาอยู่ยุ่งเลย
เออ เคยแก่เนาะ
บ่เคยแก่ได้เอิ้นบ่เฒ่า
เออ เคยแก่พี่น้องเอ้ยดัดยากอยู่ดอกผู้นี้นะ ใครเป็นไม้อีกอะ
จะไม่คิดนะ
ฮะ ผ้าเข้าเมียนแล้วเนาะ เออ
เนี่ยขนาดดัดแรกก็สั่งสไนเปอร์ยิงกันนะ เข้าไป
ซื้อสไนเปอร์มายิงทีมแล้วปะ
ได้แล้ว
โอ้ละ ซอยแล้วล่ะ อืม เดี๋ยวมาเทเอาซ้ำนี่น้ำนี่
สิเก็บเองเพิ่นให้เป็นเจ้าภาพ
เออ เรียบร้อยเนาะมื้อนี้เนาะ
ไม่เคยใหญ่บ่นี่
ฮะเคยเคยแก่คือกันน่ะนะกะ เออเคยใหญ่บ่นี่เคยใหญ่แล้วเนาะลูกแม่จีเนาะ
เออแล้วพอแล้วนะเป็นโต๊ะใส่จุดจวดแล้ว
โอ้ยไปเอาไปโคลนอย่างนี้นะบาด
ปาโตนี่นี่นี่พี่น้อง
ตามหมู่ได้บ่เนี่ยเออเราผสมบ่
เนื้อเนื้อเนื้อ อืม
น่าโอ้ที่เป็นช่องกินผู้เดียว
โย่เนี่ยมัน
สูตรรับแตกกับมาจากเพิ่นนั่นแหละ
อืม สูตรลุงแลนี่บทบถูกก็รวยเนาะเบียร์กับขวดยี่พันแล้วเอ็มร้อยกับสี่พันอีกบาทเนี่ย สิบสี่บาทนี่แหงนักเข้าไปกันใหญ่บาทนี้น้ำแข็งอีกบาทเนี่ย
มือมือบุญนโมงเลยเมื่อสามแพ็ค
อืมสูตรนี้บ่ไหวเด้อสูตรนี้เด้อแถมกินบ่เมาอีก
บอยบ่เมา
อืม
บ่เมาแต่คือ
เอาไปว่าเนี่ยเด้อ
เอาไปโลด เอาไปโลดเอาไปโลดมันบ่ออกดอก
แต่ก็บ่วิ่งขาแถวกันตาก
มันบ่ออกตากแดดให้มันแห้งอีหยังผูมันจังอะนะ
ตากไปว่าตาก
สองอันนี่ได้เลือก
อีหยังสองอัน
เอาวิว
เปิดมึงดูน้ำข้าวปุ้นนะหัวหน้า
น้ำเขาโจร
โอ้ยบ่มีจองกับรุ่นเนาะพี่น้องมันคือเป็นแนวนี้อันนี้
เป็นผัวกันนะ
เออ
มันมาทะเลอุ่น
ทะเลอุ่นทะเลอุ่น เห็ดเมื่อคืนนี่พี่น้องทีมงานจี้ไส้แดกน้องซุยโอ้ โหสองหมอโลพี่น้องเอ้ยน้ำข้าวปุ้นกะ เพชรหูดับตับใหม่เนาะเพชรหูดับตับใหม่พี่น้องเอ้ยอืม
ผู้หลบขัวจนหนาดับตับใหม่ไปว่า
เออ
ใช้แต่กับซุย
เออป้าว่าบ่ซะ เอาซะ
ชาช่วยกับผัวคือกันได้พี่น้องว่านะว่าไล่คนเลย
ฮะ เออ แม่นบ่
แม่น
ไปเฮ็ดรับสารภาพมาโดยดี
เห็ดว่าทุกคน
เออเฮ็ดเพื่อสุขคนถูกต้อง
สวยกันคนละไม้ละมือ
พูดได้ดีมาก อืม
เป็นยังมารับผิดชอบไว้บอคนเดียว
<laughs> บรรยากาศ เพื่อนของกัปตันเนาะพี่น้องเนาะบรรยากาศ รอบๆสวนพี่น้องเอ้ย
น้อยๆได้นี่
บ่น่าไง
นี่เลย อันนี้พอได้อันเอาหามันในมันได้นี่
ข้าวเตี้ยพี่น้องนี่
อ่า
มะพร้าวเตี้ยนี่กินและคึกโลดนี่มะพร้าวเตี้ยนี่
เออนี่ของแท้อยู่
กินได้เมื่อสิบด้วยที่ว่าขึ้นแล้ว
โอ้ยันบ่มีกินแล้วก็ซื้อหน่วยยี่สิบบาทอยู่
มักนาวพี่น้องดกแท้ๆมักนาว
กัปตันปิดไปกินด้วยกัปตัน
บ่ปิดยังบ่ได้เขาหวง
บ่ยังยังบ่นั่น
ยังบ่ลาย
โอ้ดกดกดกคักพี่น้องเอ้ยมักนาวดกคัก
แต่เก่ามันมากหน่อยกว่านี้นะเนาะมันมีหลายรุ่น
มันโบแมนมักนาวแป้นตีอันนี้แม่ โบแมนมักนาวแป้นอันนี้นะ โบแมนมักนาวแป้นนะ ซอยกะหล่ำไอ้เห็ดเหยื่อกระปุ้นนะเอามือเลยบ่บ่ได้ใส่เคียงเลยบ่
แม่น
<laughs> อย่าซอยหนังใส่น้ำเด้อ
แถมหน่อยหนึ่งก็บ่ได้
เดี๋ยวมันสิเพิ่มรสชาติแม่นจังดอก
แถมแหน่ก็บ่ได้บ่
บ่บ่บ่
บ่แถมดอกยันเจ็บ
นี่เหยื่อกระปุ้นพี่น้อง
น่ะ มันพ่วงปานไหนซ้ำ
โอ้โห อืมขาวงามลีกะหล่ำนะ
กะหล่ำบ่
อืม กะหล่ำไหนขาวงามนะ <laughs> คนก็งามอยู่คนก็ผู้เด้ผู้งามสำหรับผู้นะผู้นั่งอยู่เตียงผู้
ไว้ทำไม ไว้ทำไม
เป็นอะไรเอาเงินให้บ่
เรื่องงานแบบ เจ็บเดียว
มายังมื้อนี่นะบ่ มื้อนี่นะสิมาพอดนะคือแต่งตัวแนวนี้ มื้อวานนี่เพราะว่าแต่งตัวสุภาพหล่อแท้ๆมื้อวานนี่ โอ้ยเพิ่นว่ามื้อวานนี่ สิบก็บ่ฮูดบาดนี้เอาเบิ่งอืมพ่อเฒ่า เออโอ้ยพ่อเฒ่าของกัปตันเองพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวกัปตันกับน้ำแนวคือกันแหละจักหน้อยนี่
ไม่แล้วคุณมา
เนาะ เดี๋ยวกัปตันกับน้ำแนวเด้ ง่ายลูกไม้ไม่ต้นไม่หล่นไกลต้นเด้พี่น้องเอ้ยน้ำแนวเด้ อันนี้มีแต่รถญาติพี่น้องเขาเนาะมาซอยการซอยงานเนาะพี่น้อง โอ้จอดเป็นระเบียบเรียบร้อยเลยเพิ่นเฮ็ด จอดเป็นระเบียบเลยเนาะเพิ่น จอดเป็นระเบียบเรียบร้อยฮะ เด้มองครับ ครับแขกกันเนาะพี่น้องเนาะ อืมมองครับแขกกับ หน้าห้านของกัปตันเอง พี่น้องเอ้ย หน้าห้านของเราเองเนาะ โอ้ย ลุงเขามาพอดีเนาะพี่น้อง ลุงท้ามาพอดีเนาะมาแต่สวรรค์เขต มาแล้วมาแล้วพี่น้องเอ้ย
โอ้นักร้องนำอีกเต็มเลย
เฮ้ยสิมีหนักร้อง นักร้องสิลงเมาอยู่เนาะ
โอ้ มาพอดีเนาะ ลุงมาพอดีพี่น้องเอ้ยลุงกับป้าแล้วก็ไล่ แล้วก็ไข่มุกเนาะ เออ
สวัสดีพี่น้องเอ้ยเจอกันมาแล้ว
แล้วก็น้องไข่มุก สบายดีพี่น้องเนี่ยโอ้ยอีหลาคืองามแท้นี่ นี่แบบนี้
เรียนนะเข้านะ
งามกว่าน้องบาเลยผู้นี้น่าหักเด้ผู้นี้นะ
ดีไว้
นี่ นี่ น้องกัปตันนี่นี่พี่น้อง รุ่นเดียวกับน้องบาเลยเด้นี่ ป้าตัวป้าลุงมียังแหน่มาเนาะมื้อนี้ป้าอุ้ย
จักไหวจัก
มีหวายเนาะพี่น้องเนาะ
ชีวิไลเนี่ยวันนั้น
มีหวายมีโอ้ยแตงโมเป็นโหลดยังซื้อมาอยู่แตงโม
ผมชีวิไลไม่ยังปันมันเผา
น้องไข่มุก
มีแตงโมมีมันเผา
ของบ้าน
อะไรยามาฮ่าเนาะพี่น้องกินบ่ได้ตัวน่ะ เออมวนได้อย่างเดียวตัวน่ะ <laughs>
ของหวาน
ลุงเจ้าเอาเขาวัดเจ้าอย่าไปจอดเด้อหุ่มม่วงนะ
เป็นหยัง
ยางติดเบิดหลดนะ
ยางมองดิ
เจ้าต้องจอดมองบ่มีไอ้ดอกม่วง
ยังกันนะว่าแค้นม่วนอ่ะ
จอดไว้ห่มโพได้ห่มยังก็ได้
โอ้ย
หรือว่ากลางเดินก็ได้
นี่แม่นักร้องผู้หญิงที่มาหมดเลย เรื่องแล้ว เออเขาว่าเจ้านักร้องผู้หญิงมาจะลงเมาว่ะ แม่นบ่จะเล่นหมอแดงหมดแล้ว จัดการนักร้อง
นักร้องนะวงแสงเดือนนะมีแล้วผู้หญิงหักเมียเขา
นี่บักรัดดอกว่า
ผัวกับเมียเขา
มาสองคนคนนั้น
<laughs> เออ มาทั้งผัวทั้งเมียเลย
ธรรมดา
หากมีแต่นักร้องสตริงได
โอ้ยนั่นแหละสิเสียบ่ได้
<laughs> ลุงคนวันนั้นแหละสิเสพบ่ได้มันว่าเสพได้แต่ละวงคนน่ะเออ ว่านักห้องสตริงนักห้องกองไงกองสุดเนาะนักห้องเต็มวงมักใหญ่เลยเขา
ที่บ่อยมาซอยแล้วเนาะ
<laughs> โอ้ยร้องร้องเพลงโคตรมันเลยได้มาผู้ชาย สตริงเห็นเนาะ โอเคเนาะพี่น้องมาฮอดสนีครับป้าเมาจับกล้องแล้วกัปตันก็สิปิดคลิปเด้อพี่น้องเด้อบาดนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องสบายดีสบายดี